ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา อธิบายรายละเอียดข้างในอะไร การหาวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับผมจะเปิดด้านหลังให้ดูนะครับว่า ภายในนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการ ใช้ไขควงนะครับ ไขบริเวณ ด้านหลังนะครับเพื่อจะ เอาน็อตออกมานะครับเราจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ทุกขั้นตอนเราต้องทำเบาๆนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็นหนังนะครับเราสามารถมัน ขาดได้นะครับ เราก็พยายาม ใจเย็นๆนะครับในการถอนนะครับ เดี๋ยวผมขอสายนี้ออกก่อนนะครับเกะกะ อันนี้ก็จะเป็นสายกีตาร์นะครับ เอามาทำเป็นที่สะพายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตลมนะครับที่เราเห็นกันอยู่ตรงรูตรงนี้ เราก็จะได้เห็นภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับข้างใน หลายคนก็ถามว่าไอการเจาะตัวนี้นี่ถี่หรือไม่ถี่ดีไหมมันก็มีส่วนนะครับ ก็คือ ถ้า ตรงนี้เนี่ยถี่การที่เราจะปิดเสียงให้แน่นเนี่ยมันก็จะมีการ เขาเรียกว่าการสั่นสะเทือนก็จะอาจจะน้อยลง เวลาเราที่เปิดเบสแรงๆนะครับมันก็อาจจะไม่มีดังเสียงดังคึกคึกคึกอะไรตรงบริเวณหรือมีลมลอดออกมา ก็ให้พอดีครับ นะครับ ตอนนี้เราทำการ ไขน็อตออกทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะดึงออกมา นี่ครับ ด้านในครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว port ลมนะครับ port ลมนะครับ port ลมนะครับเป็นการ นี่คือ port ลมนะครับ อันนี้ผมเอาฟองน้ำนะครับมาเพื่อลดเสียงกระทบนะครับให้เสียงเข้ามา ผมก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเลยครับก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหมแต่สำหรับผมผมก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ข้างในนะครับก็จะ ด้วยความที่เป็นผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะเละเทะนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือตัวฟองน้ำครับ ฟองน้ำผมเอามายัดไว้นะครับ เพื่อจะให้ซับเสียง เพื่อจะให้เสียงดังกังวานมากขึ้นนะครับ ตัวที่ลำโพงที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น แอปเปิลดอกแอปเปิลนะครับเขาเรียกว่าดอกแอปเปิลนะครับ ก็ 4.5 มันจะเป็น sub and mid นะครับ มันจะออกทั้ง มันจะให้เสียงทั้ง sub แล้วก็ mid ด้วยในตัวนะครับ ตัว amp นี้นะครับ ตัว amp ขยายผมใช้เป็น ของ SK นะครับ 502T นะครับกำลังขยายก็จะประมาณ 50 วัตต์นะครับ 50 วัตต์ 2เนี่ยครับ2ขั้วเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ อันนี้เขาเรียกว่า 50 50อะครับ ก็จะเป็น100นะครับ ก็จะขับได้ประมาณ 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็คือ Step Up นะครับ Step Up Step Up แล้วก็จะมีแบตอยู่ตรงนี้ครับ ผมซ่อนไว้เนี่ยครับแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ โดยตัวนี้ก็จะเป็นการ นะครับทำการให้ดู นะครับ ตัวข้างบนจอนที่ เชื่อมตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ volume นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเชื่อมกันอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดแบตนะครับ เดี๋ยวการต่อเนี่ย ผมจะขึ้น วงจรให้ดูนะครับ ว่าเราต่อกันยังไงนะครับ นี่ตัวที่ลำโพงตัวนั้นจะเป็น tweeter นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า C เสียงแหลมนะครับ C นะครับ จะมีทั้งสองข้างนะครับ ผมใช้ C ทั้งสองข้างในการ นี่นะครับ มานิดนึง ค่อนข้างรกครับ เพราะว่า มือใหม่ครับ พยายาม นี่ครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น สาย เขาเรียกอะไร aux นะ AUX นะครับ ก็เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็จะสามารถใช้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเข้านะครับ ตัวไฟเข้านี้นะครับ ผมก็จะ จากแบตนะครับ จากแบต มาเข้า step up นะครับ ไฟจริงๆ ตัวนี้คือ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ ผมก็ผ่านตัว step up จาก 12 โวลต์มาเป็น 20 นะครับ ดูนะครับ ผมจะเปิดให้ดู เปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ไฟกำลังไฟที่กำลังขยายอยู่ที่ 20 นะครับ ก็จะส่งกำลังไฟขยายเข้าไปที่ตัวขยาย นะครับ เป็น 20 โวลต์นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็นี่ครับตามที่บอกก็คือ รับได้ตั้งแต่ไฟ 9 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราใช้กำลังไฟ เยอะหน่อย ก็ดีมีผลครับ แต่ว่าถ้าใช้กำลังไฟตรงนี้เยอะไปประมาณ 24 อย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเพราะว่าเวลา ที่เราเปิดไป นานๆนะครับ มันก็จะมีผลทำให้ แอมขยายของเราทำงานหนักนะครับ ส่วนราคาแอมขยายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ ผมจะ ไล่ราคาให้ฟังนะครับ ว่าในตู้เนี่ยมันมีอะไรบ้างยังไงนะครับ โอ้ย้อนแสงยังเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ถ่ายคนเดียวลำบากเลยนะครับโอเค ตรงนี้น่าจะรู้เรื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอถอดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ตัวแอมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าแอม อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัว ZK502T นะครับ ซื้อใน Shopee Lazada นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมได้มาในราคา ตอนนั้นน่าจะเป็น 445 บาทนะครับ สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ มันก็ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ สายไฟ สำหรับคนผมก็เป็นมือใหม่นะครับ ก็ลองต่อผิดต่อถูกดูก่อน ก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะมาเก็บสายไฟนะครับ นี่เนื่องจากเป็นตู้ งานครั้งแรกของผมในการที่จะมา พูดตรงๆคือผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรเลยนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นลำโพงดอก 4.5 นะครับ ดอก Apple ดอกละตอนนั้นผมได้มาในราคาประมาณ350 นะครับ 350 2 ตัวนะครับ ก็ ดอกละ 350 ครับ ก็ 2 ตัวก็ 700 ประมาณนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงแต่ว่าเสียงโดยรวมก็โอเคนะครับ อันนั้นคือดอก tweeter นะครับ ดอก tweeter นี่ผมได้มาจาก JBL ผมได้มาจาก ที่มีอยู่ในลำโพงของผมอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็คือตัวเพจด้านบนนี้นะครับ ตัวเพจด้านบนนี้ผมสั่งทำนะครับ ประมาณ 300 นะครับ ก็ 300 ก็จะรวม ตัว อุปกรณ์นี่นะครับซ็อกเก็ตพวกนี้นะครับ ที่ให้มาด้วยก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านนะครับไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทั้งหมดนี่ครับตัวตู้นี้ครับ ผมสั่งช่างทำนะครับสั่งช่างตีให้นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ ผมได้มาประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ 700 ครับ ยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะทิ้งรายละเอียด การต่อให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับผมในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้นะครับ ตัวผ้านี้นะครับก็จะประมาณ 60 บาทนะครับ ตัวขีบทองนี่ก็จะประมาณ ผมมาได้มาประมาณ 30 บาทมั้งครับ ใน Shopee นะครับ ตัวโลโก้นี่ก็สั่งทำพิเศษครับ อันนี้เป็นชื่อลูกชายนะครับ ก็ประมาณ 150 ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ดูนะครับ ครับผมรายละเอียดคร่าวๆก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะสอบถามอะไรก็ทักเข้ามาได้ในที่ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
โอ้ยนอ บักทองเอ้ย บัดนี้สิเว้าถึงละนิทานของตั้งแต่ข่าวพุทธกาลเป็นเรื่องจริงอิงตำนานอีสานเฮาดอกพื้นบ้านเป็นเรื่องของบักทองเป็นเรื่องของบักทองขาแม่ สั่นแล้ว โอ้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 